สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาในหัวข้อการคำนวณมือโดยใช้สูตร Dependent Sample t-test และเขียนรายงานนะครับ ซึ่งในการใช้สูตร Dependent Sample t-test นะครับโดยหลักการแล้วก็จะมีสมมติฐานทางการวิจัยว่านักเรียนที่เรียนด้วยจุดๆมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน จุดๆนี้ก็คือวิธีการจัดการเรียนการสอนของพวกเราหรือของนักวิจัยที่พัฒนาขึ้นนะครับ จากสมมติฐานทางการวิจัยเราก็มาแปลงเป็นสมมติฐานทางสถิติ และก็กำหนดนัยสำคัญทางสถิตินะครับ สมมติฐานทางสถิติก็จะมีสมมติฐานหลักก็คือ เอช ศูนย์ มิว หนึ่ง เท่ากับ มิว สอง สมมติฐานรอง เอช หนึ่ง มิว หนึ่ง มากกว่า มิว สอง หลังเรียนกล่าวขึ้นก่อน ก่อนเรียนกล่าวทีหลัง เพราะฉะนั้นมิวหนึ่งก็เลยเป็นคะแนนหลังเรียน มิวสองก็เลยเป็นคะแนนก่อนเรียนนะครับ ในลำดับถัดไปนะครับ เราก็จะคำนวณโดยใช้สูตร t เท่ากับ d bar หารด้วย standard deviation d หารด้วยรากที่สองของ n หรืออีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือ t เท่ากับ sigma d หารด้วยรากที่สองของ n คูณด้วย sigma d ยกกำลังสองลบในวงเล็บ sigma d วงเล็บปิดยกกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่งนะครับ ก็จะมีสองสูตรนะครับ ใช้สูตรไหนก็ได้นะครับ ซึ่งข้อตกลงเบื้องต้นนะครับ หนึ่ง ก็คือข้อมูลมีการแจกแจงแบบปกติ สอง ข้อมูลเป็นแบบตัวแปรช่วง สาม ข้อมูลสองชุดได้มาจากแหล่งเดียวกันหรือไม่เป็นอิสระจากกันนะครับ ในช่วงแรกผมจะพาพวกเราคำนวณสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ t เท่ากับ d bar หารด้วย standard deviation d หารด้วยรากที่สองของ n ก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับ d bar ก็คือ sigma d หารด้วย n ส่วน เอส ดี ดี ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของ d เมื่อ d แทนผลต่างระหว่างคะแนนหลังเรียนกับก่อนเรียน n แทนด้วยจำนวนนักเรียนกลุ่มตัวอย่าง d bar แทนด้วยค่าเฉลี่ยของ d เอส ดี ดี แทนด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของ d sigma d แทนด้วยผลรวมของผลต่างระหว่างคะแนนหลังเรียนกับก่อนเรียน และซิกมา d ยกกำลังสองแทนด้วยผลรวมของผลต่างระหว่างคะแนนหลังเรียนกับก่อนเรียนยกกำลังสองนะครับ เรามาเริ่มคำนวณกันนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เราก็จะมีคะแนนอยู่ สอง ชุด ชุดที่ หนึ่ง ก็คือคะแนน pre-test ซึ่งมีคะแนนเต็มอยู่ สามสิบ คะแนน ชุดที่ สอง ก็คือคะแนน post-test ซึ่งมีคะแนนเต็มอยู่ สามสิบ คะแนนนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ มีนักเรียนจำนวน ยี่สิบ คนนะครับ เรามาแทนค่าในสูตรนะครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำนะครับ เราเพิ่ม หนึ่ง คอลัมน์นะครับ เพื่อที่จะหาค่า d นะครับ ค่า d ก็คือผลต่างของคะแนนหลังเรียนกับก่อนเรียนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนคนที่ หนึ่ง หลังเรียนกับก่อนเรียนเนี้ยมีผลต่างกันอยู่ เก้า คนที่ สอง หลังเรียนต่างจากก่อนเรียน แปด คะแนนนะครับ และคนต่อๆไปจนถึงคนสุดท้ายนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ และต่อจากนั้นเราก็เพิ่มอีก หนึ่ง คอลัมน์ครับนะเราก็จะได้คอลัมน์ d ยกกำลังสอง d ยกกำลังสองได้มาอย่างไรนะครับ ได้มาจาก เก้า นะครับ ยกกำลังสองได้ แปดสิบเอ็ด แปด แปด หกสิบสี่ สิบสาม คูณ สิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ทำไปเรื่อยๆ จนถึงคนสุดท้ายนะครับ แล้วต่อจากนั้นก็รวม และก็หาค่าเฉลี่ย จากนั้นก็หาส่วนเบี่ยงมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็คืออวิธีการจัดกระทำข้อมูลนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาแทนค่าในสูตรนะครับ d bar ก็จะเท่ากับ sigma d หารด้วย n sigma d ก็คือตรงไหนครับ sigma d ก็คือคอลัมน์นี้นะครับ ก็จะอยู่ข้างด้านล่างได้ สองร้อยสิบหก หารด้วย n ก็คือนักเรียนมี ยี่สิบ คนนะครับ เราแทนค่าเข้าไป d bar เท่ากับ สองร้อยสิบหก หารด้วย ยี่สิบ คำนวณออกมาได้เท่ากับ สิบจุดแปดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือการหา d bar และต่อจากนั้นเราก็มาหา เอส ดี ดี เท่ากับรากที่ สอง ของ n คูณด้วย sigma d ยกกำลังสองลบในวงเล็บ sigma d วงเล็บปิดยกกำลังสองหารด้วย n คูณด้วย n ลบหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะต้องหาก็คืออะไรครับ n คูณด้วย sigma d ยกกำลังสอง n คือจำนวนนักเรียนซึ่งมีอยู่ ยี่สิบ นะครับ ก็มีอยู่ สาม จุดนะครับ จุดที่ หนึ่ง จุดที่ สอง จุดที่ สาม แทนค่าด้วย ยี่สิบ ต่อจากนั้น sigma d ยกกำลังสองก็มาดูคอลัมน์สุดท้ายในตารางนะครับ ผลรวมอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ได้เท่ากับ สองพัน สี่ร้อยยี่สิบแปด ก็เอามาแทนค่านะครับ ลบด้วยซิกมา d วงเล็บปิดยกกำลังสองนะครับซิกมา d คือคอลัมน์ที่สี่นะครับ หลายๆคนจะเข้าใจว่านะครับในจุดนี้คือซิกมา d ยกกำลังสองและเอา สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด มาแทนค่า ความจริงไม่ใช่นะครับ วงเล็บมันปิดลงก่อน เพราะฉะนั้นมันเป็นซิกมา d เฉยๆ ยังไม่ยกกำลังสองก็ต้องมาเอาคอลัมน์ที่สี่ตรงนี้นะครับ ก็คือได้ สองร้อยสิบหก ยกกำลังสองนะครับ หารด้วย n คูณด้วย n ลดหนึ่ง ก็จะได้ ยี่สิบ คูณด้วยในวงเล็บ ยี่สิบ ลบหนึ่งนะครับ แทนค่าเข้าไปแล้วคำนวณหาค่า เอส ดี ดี ได้เท่ากับ สองจุดสองสี่ พอได้ สองจุดสองสี่ แล้วจากนั้นนะครับ เราก็มาแทนค่าในสูตรการหาค่า t ได้เลยนะครับ d bar เราคำนวณมาแล้วนะครับ ก็ได้เท่ากับ สิบจุดแปดศูนย์ เอส ดี ดี หารด้วยรากที่สองของ n เราคำนวณมาแล้วก็ได้เท่ากับ สองจุดสองสี่ เพราะฉะนั้นเราแทนค่าได้เลย หารด้วยรากที่สองของ n ก็คือ ยี่สิบ ได้ค่า t เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ซึ่งเราเรียกว่าค่า t คำนวณนะครับ ตอนนี้เราได้ค่า t คำนวณแล้วขั้นตอนต่อไปเราต้องไปหาค่า t ตารางหรือค่า t วิกฤตนะครับ ซึ่งในสูตรนี้การหา degree of freedom สูตรก็คือ n ลบหนึ่ง ก็เท่ากับ ยี่สิบ ลบหนึ่ง ก็ได้เท่ากับ สิบเก้า เพราะนั้น degree of freedom ก็คือ สิบเก้า การทดสอบครั้งนี้เป็นการทดสอบแบบหางเดียว หรือแบบมีทิศทางที่นัยสำคัญทางสถิติที่จุดศูนย์ห้า นะครับ เราก็ไปเปิดตาราง T ได้เลยนะครับ ตาราง T degree of freedom ที่ สิบเก้า นะครับ เราก็ลากลงมานะครับ เป็นการทดสอบที่หางเดียวนะครับ ที่นัยสำคัญทางสถิติที่จุดศูนย์ห้านะครับ เราก็ลากลงมานะ แล้วก็จดกัน สรุปแล้วได้ค่า T ตารางเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสองเก้า จากนั้นเราก็มาดูกราฟนะครับ กราฟนี้เป็นกราฟแจกแจงเป็นโค้งปกตินะครับ ซึ่งมีพื้นที่อยู่สองส่วนก็คือพื้นที่ เอช ศูนย์ ซึ่งเป็นสมมติฐานหลักนะครับ และพื้นที่ เอช หนึ่ง ตรงที่แรงเงาซึ่งเป็นสมมติฐานรองนะครับ สมมติฐานรองตรงนี้นะครับนะก็จะมีพื้นที่แค่เพียง จุดศูนย์ห้า นะครับ ส่วนสมมติฐานหลักก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณจุดเก้าห้า นะครับ ในการทดสอบครั้งนี้ค่า t ตารางเท่ากับ หนึ่งจุด เจ็ดสองเก้า นะครับ ซึ่งเป็นค่าเกณฑ์นะครับ แล้วเราก็เอาค่า t คำนวณนี้มาเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าค่า t คำนวณได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ซึ่งเข้าไปในพื้นที่ เอช หนึ่ง แล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เราก็ต้องปฏิเสธ เอช ศูนย์ นะครับ ยอมรับ เอช หนึ่ง ผลการวิเคราะห์พบว่าค่า t คำนวณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก มากกว่าค่า t วิกฤต หนึ่งจุดเจ็ดสอง จึงปฏิเสธ เอช ศูนย์ ยอมรับ เอช หนึ่ง นะครับ สุดท้ายนะ เราก็สามารถสรุปได้ว่านักเรียนที่เรียนด้วยจุดๆมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่จุดศูนย์ห้า สังเกตนะครับ สรุปผลการวิจัยเราปฏิเสธ เอช ศูนย์ นะครับ ปฏิเสธ เอช ศูนย์ ยอมรับ เอช หนึ่ง นะครับ เราก็เลยสรุปผลการวิจัยตาม เอช หนึ่ง ครับ มีแค่สองคำตอบนี้เท่านั้น ถ้าไม่สูงกว่าก็แสดงว่าเท่ากัน แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เรียกว่ามัน significant ถ้า t คำนวณสูงกว่าค่า t ตาราง เรียกว่า significant ก็คือมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ถ้าเรามารายงานผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลังเรียนกับก่อนเรียนของนักเรียนที่เรียนด้วยจุดๆนะครับ ก็จะมีรายงานผลการวิเคราะห์ข้อมูล ก็จะมีการทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน จำนวนนักเรียน ค่า x bar Standard Deviation Degree of Freedom และค่า t นะครับ และต่อจากนั้นเราก็สรุปใต้ตาราง จากผลการวิเคราะห์ พบว่าค่า t ที่ได้จากการคำนวณเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ซึ่งสูงกว่าค่า t วิกฤต เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ดังนั้นจึงสรุปได้ว่านักเรียนที่เรียนด้วยจุดๆมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่จุดศูนย์ห้านะครับ อันนี้ก็คือเราก็ต้องสรุปนะครับตามสมมติฐานทางสถิติที่เป็นสมมติฐานรองนะครับ เอช หนึ่ง มิว หนึ่ง มากกว่า มิว สอง นะครับเนี่ยนะครับนะเรียกว่าซิก ถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่าซิก แต่อีกกรณีหนึ่งที่เรียกว่าไม่ซิกเป็นแบบนี้ครับนะครับ ถ้าไม่ซิกเนี่ยนะครับ ค่า t ที่ได้จากการคำนวณยกตัวอย่างนะครับ ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สาม ซึ่งต่ำกว่าค่า t วิกฤตเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า นักเรียนที่เรียนด้วยจุดๆมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนเท่ากับก่อนเรียน จบเท่านี้ครับ ถ้าเท่ากันเนี่ยนะครับไม่ต้องต่อคำว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ สาเหตุคืออะไรครับ สาเหตุคือมันไม่ซิก ถ้าเป็นกรณีที่สองก็คือยอมรับ เอช ศูนย์ ปฏิเสธ เอช หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างการคำนวณโดยใช้สูตรที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าในการหาค่า t-test ที่เป็น dependent sample มันมีอยู่สองสูตรครับนะจะใช้สูตรที่หนึ่งหรือสูตรที่สองก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็คำนวณโดยใช้สูตรดังนี้นะครับ t เท่ากับซิกมา d หารด้วยรากที่สองของ n คูณด้วยซิกมา d ยกกำลังสองลบในวงเล็บซิกมา d วงเล็บปิดยกกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่งนะครับ ก็เราก็สามารถแทนค่าได้นะครับซิกมา d นะครับก็คือ สองร้อยสิบหก นะครับ ก็จุดเดิมนะครับ หารด้วยรากที่สองของ n ก็คือ ยี่สิบ คูณด้วยซิกมา d ยกกำลังสองก็คือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ลบในวงเล็บซิกมา d วงเล็บปิด แล้วยกกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่งนะครับนะคำนวณออกมาได้ค่า t เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ซึ่งเท่ากันกับสูตรที่หนึ่งนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะเอาค่านี้นะครับ ไปรายงานผลในตารางเหมือนก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะใช้สูตรไหนนะครับ จะใช้สูตรที่หนึ่งหรือสูตรที่สองก็ได้ แต่ส่วนมากผมเนี่ยเวลาบรรยายเนี่ยผมชอบบรรยายสูตรที่หนึ่งเพราะมันดูยากดี แต่ถ้าเอาจริงๆนะครับ ถ้าคำนวณมือเนี่ยใช้สูตรที่สองจะคำนวณง่ายนะครับ ก็แล้วแต่ครับตามสะดวก ส่วนการหาค่า degree freedom ก็เหมือนกับสูตรที่หนึ่งนะครับ การรายงานก็เหมือนกับสูตรที่หนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอขอบคุณและขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เผื่อมีเนื้อหาดีๆนำเสนอท่านจะได้รับทราบ ขอบคุณครับ